ขอวอนเทวาโปรดจงรักษา พี่น้องทุกคน ข้านี้เป็นห่วงเหลือล้น ขอให้ทุกคน นั้นจงปลอดภัย ได้ข่าวหลายวัน ติดต่อกันข้าแสนหวั่นใจ ภาวนาช่วยพี่น้องไทย ให้เขาปลอดภัยทุกคนเถิดนา ขอวอนเทวาโปรดจงเข้ามา ช่วยบันดาลให้ หน่วยงานกู้ชีพลาวไทย
ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะคะเป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook คุณคำล่าวิไลพรค่ะเป็นหนุ่มจากสปป.
สามารถเข้าไป ช่วยต่อชี
ลาว แต่งเพลงที่ชื่อว่าวอนอินจงช่วยนะคะร้องแล้วก็เล่นกีตาร์เพื่อส่งกำลังใจทีมหมูป่าทั้ง 13 ชีวิต
วา ทั้ง 13 คน อยู่ในถ้ำหลวงให้รอดออกมา
ผู้โพสต์เขียนข้อความระบุว่าขอฝากเสียงนี้แทนความรู้สึกที่มีส่งให้กับนักกีฬาทีมหมูป่าทั้ง 13 คน
พี่น้องลาวไทย ขอวอนเท วา ความทั้งน้ำตา
ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเทวดาคุ้มครองนะคะ
ที่ไหลมาท่วม
หนุ่มชาวสปป.
ใจ
ลาวคนนี้บอกว่าถ้าร้องไม่เพราะก็ขออภัยแต่ว่าร้องจากใจจริง
หากมีสิ่งใด เขาทำผิดไป
ก็น่าชื่น ใจนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่เป็นห่วง
อภัย ให้แด่
13 ชีวิตแต่เรียกได้ว่าตอนนี้คนทั่วโลกนะคะที่กำลังเฝ้าติดตามข่าวแล้วก็ส่งใจมาที่ถ้ำหลวงเช่นเดียวกันค่ะ
เด็กน้อยอดตายแท้ๆถ้าปล่อยข้ามไป หลายคืนหลายวัน